Do and Don't in France. Do สิ่งที่ควรทำ Do saying hello and saying goodbye พูดสวัสดีและบอกลา Bonjour สวัสดีตอนเช้า Bonsoir สวัสดีตอนเย็น Au revoir ลาก่อน Merci กล่าวขอบคุณ Do dress properly ควรแต่งกายสุภาพ คนฝรั่งเศสมีรสนิยมในการแต่งกาย Do be polite when on the bus. ทำตัวสุภาพเมื่ออยู่บนรถบัส เอื้อเฟื้อที่นั่งให้คนชรา คนพิการ หรือสตรีมีครรภ์ Don't สิ่งที่ไม่ควรทำ Don't drink alcohol in public. อย่าดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะ Don't cross the road at red lights. ห้ามข้ามถนนติดไฟแดง โดนปรับ สี่ ยูโร Don't feeding the pigeons. ให้อาหารนกพิราบ โดยปรับถึง สี่ร้อยห้าสิบ ยูโร